ลาก่อนนะครับท่านประธาน ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะดูแลที่นี่เป็นอย่างดี ไปเถอะ ครับ หืม นั่นมัน เชี่ย ท่านประธานยิงเป็นบ้า พูดแค่นี้ก็โมโหแล้ว แต่ก็ดูไม่แย่เท่าไหร่นี่นะ เธอวิจัยเซรุ่มเอไปทำไมกันแน่ ไอ้โง่ นายคิดว่าประธานไม่เคยคิดเรื่องที่นายพูดหรือไง นายรู้ไหมว่ามีคนในบริษัทตกงานไปเท่าไหร่ นายคิดว่าท่านประธานคิดไม่เป็นหรอ นายคิดว่าประธานเห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองงั้นเหรอ รู้ไหมว่าพูดอะไรออกมาบ้างนะ ยายแว่นนั้นก็ด้วย เดี๋ยวก่อน นี่ฉันเสียโอกาสที่จะรวยไปเหรอ หยางเฟิง มีคนไข้มาโวยวายที่หน้าประตู ไปดูเร็ว หืม โวยวายเหรอ ทำไมไม่รับลูกของฉัน เขาก็เป็นคนไข้นะ คุณนาย อย่าคุกเข่าเลยครับ โรงพยาบาลนี้เป็นความหวังเดียวของเราแล้ว ผมบอกแล้วไง ไม่ใช่ไม่รับแต่รับไม่ได้ คุณมาหาหมอจางในเมื่อเขาบอกว่ารักษาไม่ได้ ถึงเราก็มารับมาก็ช่วยเด็กไม่ได้ครับ ไม่เพียงแค่นั้น ถ้าเรายอมรับลูกชายของคุณก็เท่ากับต่อต้านหมอจาง ทั้งโรงพยาบาลของเราจะซวย คุณจะทำให้เราต้องตกงานหรือครับ นี่ ที่แท้ วงการแพทย์ทั้งหมดในเมืองจงไห่ก็เป็นของหมอจางคนเดียว พวกคุณเป็นพวกขี้แพ้ เป็นหุ่นเชิดของเขาสินะ คุณนายเขาพูดถูกนะครับ พวกเราไปมาหลายที่แล้ว ไปกันเถอะ ถึงจะน่าสงสารแต่ก็ช่วยไม่ได้ ถึงเราช่วยรักษาแต่เราอาจจะตกงานเมื่อไรก็ได้ ลูกแม่มีเทวดามารับลูกแล้วนะ ใช้ชีวิตบนสวรรค์ต่อไปนะลูก เด็กคนนี้ขอให้ น่ารักตรงไหนนะ เอ๊ะ เทวดาเหรอ เขาเป็นอะไรมาเหรอครับ เฮ้ยหยางเฟิงแกไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ หนุ่มน้อยรองผอ.ของคุณเพิ่งพูดว่า รีบบอกมาเถอะครับ ทุกวินาทีมีค่าเด็กคนนี้อยู่ในอันตราย แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคนอย่างเขาหรอกนะครับ ผมจะไปรับผิดชอบเอง คืองี้ เมื่อ3 วันก่อนลูกชายของฉันไปตั้งแคมป์บนภูเขา ไม่รู้ว่าเขากินเห็ดอะไรไป จนเป็นโรคอาหารเป็นพิษ เขาเสื่องซึมมากเลย ฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็เลยไม่สนใจ จนกระทั่งเช้าวันนี้เขาไม่ตื่น ฉันจึงส่งเขาไปที่โรงพยาบาล แต่หมอจางกลับบอกว่าเรามาสาย สารพิษได้แพร่กระจายไปทั้งตัวเป็นเพราะฉันแท้ๆหยางเฟิงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆ แค่ดวงดีรักษาคนเยี่ยนได้ก็เลยได้ใจสินะ ถ้าหมอจางรู้เรื่องนี้เข้าเขาจะเพ พ่อหนุ่มคุณตรวจดูแล้วคุณคิดว่ายังไงเหรอคะ ใจเย็นๆครับ แย่แล้ว คุณนายลูกชายของคุณมีอาการดีซ่าน โปรตีนในปัสสาวะตับและม้ามโต และการอื่นๆ ซึ่งเป็นพิษจากเม็ดเลือด เพราะเวลาที่ถูกพิษมานานเกินไป ผมจึงอยากผ่าตัดเขาทันที คุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ไม่มีปัญหาค่ะหนุ่มน้อย เมื่อคุณพูดเหมือนหมอจางเลยแต่ หมอไหม ผมจะผ่าตัดให้เด็กตรงนี้ช่วยเตรียมตัวหน่อยฮ่า จะลงมือแล้วเหรอคะ ตรวจแค่นี้ แค่จับเนี่ยนะ นั่นสิหยางเฟิงทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะซวยกันหมดนะโว้ย ถ้าหากหุบปาก เชอะคอยดูก็แล้วกันไอ้หยางเฟิง ชิวเยี่ยนช่วยเอาน้ำเกลือและที่สวนมาให้ฉันด้วย ฉันจะทำให้อาเจียนก่อน ประตูโรงพยาบาลผิงอัน พ่อหนุ่มสามารถทำได้ไหม ใจเย็นๆนะครับ การทำงานระบบร่างกายของเขาลดลงมากเลย มาแล้วอะอะไร โอ้ยพ่อหนุ่มเธอนี่จริงๆเลย บอกก่อนสิฉันตกใจหมดเลย ผมบอกแล้วนะ หลับไปนานขนาดนี้ยังทำให้เขาอาเจียนได้อีกเหรอหลบหน่อยขอทางหน่อยค่ะหยางเฟิงของที่นายต้องการมาแล้วนะ ดี ชิวเยี่ยนเธอมาสวนลำไส้ให้กับเด็กคนนี้ทีหา นายเรียกฉันมาเนี่ยนะ ทั้งที่นายเป็นผู้ช่วยของฉัน กลับกลายเป็นว่าฉันต้องทำตามคำสั่งเลย ฉันจะดูว่านายจะทำยังไง ถ้ารักษาคนไข้ไม่ได้ ฉันต้องซวยไปด้วยแน่ๆ ถ้าด้วยการรักษาแบบเดิมๆถ้ามันได้ผลละก็มันคงจะหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่นาย ขออภัยนะคะ ด้วยการรักษาแบบเดิมๆถ้ามันได้ผลแล้วก็มันคงจะหายไปแล้วไม่ใช่หรือไง ฉันละไม่เข้าใจในสิ่งที่นายคิดเลยจริงๆ เธอจู้จี้มากจริงๆ เกือบแล้ว เซ็นเซอร์บางส่วนไว้ อุ๊บ มันยังเหมือนเดิมอยู่เลยไม่มีประโยชน์เลยสักนิด หนูน้อยหนูน้อยดูเหมือนจะไม่ได้ผลนะนี่ ลูกของฉันหมดหนทางจะช่วยแล้วจริงๆใช่ไหมนี่ ไม่ต้องกังวล เมื่อกี้นี้แค่เอาเห็ดพิษที่ยังดูดซึม ไม่ดูดซึมออกไปเท่านั้น การรักษาที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว กรรไกรตัดเล็บ อะไรนะกรรไกรตัดเล็บสามารถใช้ล้างพิษได้งั้นเหรอ จบแล้วจบแล้วเด็กคนนี้หมดหวังแล้ว เจาะ เมื่อหลายปีก่อนฉันไม่รู้โดยเมื่อหลายปีก่อนฉันรู้โดยบังเอิญว่าเลือดของฉันสามารถล้างพิษได้ ส่วนเหตุผล มีแค่ตาแก่นั่นเท่านั้นที่รู้ เออ ดูสิเหมือนเขาถ่ายเลือดให้กับเด็กคนนั้นเลย การรักษาด้วยการถ่ายเลือดนี้สามารถล้างพิษได้เหรอ บางทีถ้าถ่ายหมดจดก็อาจจะไม่มีพิษแล้ว บ้าเหรอถ่ายเลือดจะหมด จนหมดก็ตายนะสิ สุดท้ายก็ค่อยนวดตรงจุดฝังเข็ม เร่งการไหลเวียนของเลือด หืม อะไรกันยังไร้ประโยชน์อยู่เหรอ หืม แม่ อาลูกรัก ว้าวฟื้นแล้วฟื้นแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าการรักษาจะได้ผลจริงๆ เสี่ยว ไม่สิ หมอหยาง คุณเป็นหมออัจฉริยะจริง ๆ ด้วย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมาก ฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณยังไงจริง ๆ คุณต้องการรถสปอร์ตคฤหาสน์เรือยอชต์ฉันสามารถให้คุณได้หมดเลย ฮ่าฮ่าไม่ต้องไม่ต้องครับ ผมเป็นหมอ มันคืองานของผม ถามต่อหน้าคนเยอะแยะ ก็อายเหมือนกันนะ นี่มันไม่แปลกเกินไปหน่อยแล้วเหรอ มันไม่เข้ากับตรรกะทางการแพทย์ของเราเลย จริงด้วยนึกไม่ออกเลยจริง ๆ ว่าเขาทำได้ยังไง ประธานโม่หยางเฟิง สามารถรักษาทั้งสองครั้ง เขาเป็นยอดฝีมือขั้นสูงจริง ๆ เหรอเนี่ย ประธานมู่ทำไมคุณไม่ลองย้ายเขาไปที่สำนักงานใหญ่ดูล่ะคะ เรื่องนี้ค่อยพูดกันทีหลัง กลับกันก่อนเถอะ อย่างเฟิงนายขี้เหนียวกันไปแล้ว คราวที่แล้วนายก็ไม่ยอมสอนฉัน รถของจางอู คราวนี้ก็คิดจะไม่สอนฉันอีกเหรอ ไม่ใช่ว่าไม่สอนเธอนะ สอนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกแต่ทำไม่ได้หรอกนะ เอาละเอาละฉันต้องเข้างานกะเช้าด้วยหลบไปเร็ว อะไรนะไอ้ขี้เหนียวเอ้ยไอ้คนเย็นชา สักวันนายจะต้องมาขอร้องฉัน ฮิฮิวันนี้ร้านไหนดี หืม